สวัสดีค่ะ ค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆทานปีใหม่ที่จะสังสรรค์กันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีลองเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆสูตรนี้ไปทำเลยค่ะ จะบอกนะคะว่าอร่อยแซ่บมากๆ มาค่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ แค่เลยใช้พริกแดงจินดาค่ะ ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัม สูตรนี้เราจะใช้โถปั่นเพราะว่าเราทำในปริมาณที่เยอะนะคะผักชีใช้ทั้งต้นทั้งรากทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถัดไปค่ะก็ใช้เป็นกระเทียมไทยทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำปลา สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะแล้วก็จะเป็นมะนาวแบบคั้นสดเลยนะคะ ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ สูตรนี้ใช้เป็นมะนาวคั้นสดจะหอมอร่อยมากกว่ามะนาวขวด แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่าต้มสุกทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายทั้งหมด สอง ช้อนค่ะ เป็นช้อนสั้น ช้อนแกงกินข้าวตวงเอานะคะถัดไปค่ะก็จะเป็นผงชูรสใส่ครึ่งช้อน เรียบร้อยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ น้ำจิ้มหมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มของทะเลนะคะ จิ้มอะไรก็แซ่บอร่อย นี่ใส่มะนาวฝานลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้ดูน่าทาน ถ้วยนี้กินได้หลายคนเลยนะคะ สังสรรค์ปาร์ตี้ปีใหม่เนี่ยกินได้หกเจ็ดคนเลยค่ะ ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ รับรองแซ่บแน่นอนจ้า